ความรู้ของพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้มีทั้งด้านที่เป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ มีทั้งวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มีทั้งสังคมศาสตร์ นะมีทั้งมนุษยวิทยามนุษยศาสตร์ คือมีทุกทุกมิติของศาสตร์ ถ้าเราตามดูเนี่ยงานทรงงานของพระองค์ท่านเจ็ดสิบปีเนี่ยทรงไปทำตัวอย่างไว้ให้ดูทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแห่งมีทุกศาสตร์มีทั้งจริยศาสตร์ศาสนามีทั้งทุกมิติเลยอะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอะเป็นศาสตร์ว่าด้วยการพัฒนามนุษย์ที่สำเร็จที่สุดในโลกมีศาสตร์ว่าด้วยการเกษตรศาสตร์ว่าด้วยเรื่องดินศาสตร์ว่าด้วยเรื่องน้ำเรื่องดินเนี่ยพระองค์ท่านทรงเชี่ยวชาญจริงๆจนโลกเขายกย่องว่า เอาวันเกิดพระองค์ท่านห้าธันวาเป็นวันดินโลกอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้แต่น้ำ ศาสตร์ว่าด้วยเรื่องน้ำเนี่ยเมฆเนี่ยทำยังไงจะรวมตัวกันเป็นก้อนโตได้เนี่ยก็ท่านก็ทำสำเร็จจนได้รางวัลมีศาสตร์ว่าเรื่องป่าไม้ศาสตร์ว่าเรื่องการจัดการดินบนเขาการป้องกันชะล้างหน้าดินเพื่อเก็บความสมบูรณ์ของดินบนเขามีทั้งหมดเลยครับเรื่องหญ้าแฝกพระองค์ท่านเอามาทำแค่สองปีพระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ได้รับรางวัลที่เขามาถวายเพราะท่านทรงเข้าใจเรื่องการใช้ พืชเรียกว่า หญ้าแฝกในการที่จะเป็นกำแพงที่มีชีวิต ที่จะขยายไปป้องกัน ความเสื่อมโทรมของดินความเสื่อมโทรมของน้ำเก็บน้ำลงไปในดินอย่างไรเนี่ยรายละเอียดเหล่านี้มีเต็มไปหมดเลยงานวิจัยของพระองค์ท่านที่ทรงทำไม่ใช่ทำวิจัยในบ้านพระองค์ท่านอย่างเดียวในวังสวนจิตท่านก็ทรงทำวิจัย แล้วท่านก็ไปทำวิจัยในบ้านชาวบ้านชาวไร่ชาวนาบนเขาบนดอยชาวดอยจึงเคารพนับถือเรียกว่าพ่อเรียกพ่อหลวงอย่างเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นงานพัฒนาบางคนก็เรียกว่า ศาสตร์พระราชาเนี่ยเป็นศาสตร์แห่งการพัฒนา เป็นทฤษฎีการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เป็นต้นทุกปัญหาทุกความทุกข์ของชาวบ้านเนี่ย ศาสตร์พระราชา สี่พันห้าร้อย กว่ากรณีศึกษาเนี่ย มีคำตอบให้ทั้งนั้นถ้าเราตั้งใจศึกษาให้ดีอย่ามีอคติ